สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้ผมขอนำมาบทความของคุณเปลวสีเงิน ประจำวันพฤหัสบดีที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก มานำเสนอครับ จากทำเนียบสู่ทำเนียบ แล้ววันสุดท้าย เก้า ปีของลุงตู่ก็มาถึง สามโฆษกสาวทำเนียบ รัชดาธนาดิเรก ไตรสุรีไตรสรณกุล ทิพานันสิริชนะ ทำให้คนครึ่งค่อนประเทศพลอยน้ำตาไหลร้องไห้ตามพวกเธอไปด้วย เมื่อเช้าวาน สามสิบ สิงหาคม หกหก ยิ่งคุณไตรสุรีปล่อยโฮสุดกลั้น แล้วโผเข้ากอด อีกสองสาวกระซิกซ่อนน้ำตาพลูเข้าซบซ้ายขวาด้วยแล้ว ภาพลุงตู่ไม่ต่างแม่ไก่ น้ำตาซ่อนใน กลางปีกโอบป้องลูกน้อยทั้งสาม ยามกระเจิงขวัญในวันแม่จาก หนึ่งภาพนั้นเป็นภาพแทนใจผู้คนอีกหลายสิบล้าน กับผู้ชายคนนี้ อยู่ก็กลด่า บ้างก็ว่าเบื่อ เมื่อไหร่จะไปสักที พอรู้ว่านี่ข้าคู่เมืองก็ตอนจากลา ใจหาย เมื่อผู้ชายคนนี้ต้องจากไป รัก อาลัย คิดถึงและน้ำตาก็ผุดออกมาจากก้อนเนื้อหัวใจ แต่ชายคนนั้นก็จำต้องไป เงยหน้ามองเพดาน น้ำตากลั้น ก้าวลาจาก เก้าปีตรากตรำหว่านไถเลี้ยงชาติ ฝนเม็ดแรกเพิ่งจะหยาดประโลม กระนั้นใจประหนึ่งนาแล้ง ถึงแย้มฟ้าก็จำลาทำเนียบ แต่กับดินไม่อำลา สักวันถ้ามีอาจกลับมาหน้าซบหน้ากันอีก แล้วรัฐบาลเศรษฐาจะเข้าทำเนียบ มาว่าราชการงานเมืองแทนรัฐบาลลุงตู่วันไหนล่ะ ไม่รู้นะ แต่คงจะ very soon เห็นว่าโผครม.ลงตัว เตรียมนำขึ้นทูลเกล้าถวายแล้ว ตอนแรกผมบอกรัฐบาลเศรษฐาอยู่ได้ชนิด สี่บวกสี่ ปี แต่เห็นรายชื่อคนมาเป็นรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทยบางคนแล้ว หนักใจแทนเศรษฐา เพราะมันชัดว่ากระทั่งตัวเศรษฐาในตำแหน่งนายกเองก็แค่หุ่นเชิด ทำไมผมจึงว่าอย่างนั้น ก็หลายคนที่เอามาเป็นรัฐมนตรีมันฟ้อง แสดงถึงเศรษฐาไม่มีน้ำยาในการพิจารณาคัดสรรเลย ทุกอย่างชี้ตัวสั่งตรงจากนักโทษโกงบ้านโกงเมือง ที่ตั้งกองบัญชาการอยู่ห้องรอยัลสวีทชั้น สิบสี่ โรงพยาบาลตำรวจทั้งนั้น ตัวอย่างชัดๆ ระหว่างนายชูศักดิ์สิรินินกับนายพิชิตชื่นบาน ที่เอามาเป็นรัฐมนตรีประจำสำนักนายก ทำหน้าที่เนติบริกรให้รัฐบาล แรกๆเห็นชื่อนายชูศักดิ์ก็โอเคเป็นมือกฎหมายระดับอธิการบดีมหาวิทยาลัยรามคำแหง แต่สุดท้ายคนเข้าโผกลับเป็นนายพิชิตชื่นบาน รู้กันทั้งบ้านทั้งเมืองว่านี่คือทนายถุงขนมประจำตัวประจำครอบครัวชินวัตรติดคุกมาแล้วหกเดือนด้วยซ้ำ ขอถามนายเศรษฐา ถ้าคุณมีอำนาจในฐานะนายกจริงกล้าเอาคนอย่างนี้มาตั้งเป็นมือกฎหมายให้รัฐบาลหรือ ไม่กล้าแน่ แต่ทำไมเอามาล่ะก็เพราะคุณเป็นนายกคุณนั่นแหละ นักโทษกดปุ่มมาจากชั้นสิบสี่ คุณจึงต้องเป็นนายเสงี่ยมห้อยสงบ อ้างกันข้างๆคูๆว่าที่ติดคุกหกเดือนนั่นเป็นแค่คำสั่งศาลไม่ใช่คำพิพากษาศาลบ้างติดเกินสิบปีมาแล้วบ้าง เห็นชาวบ้านเป็นควายที่อ่านกฎหมายไม่รู้ดูกฎหมายไม่ออกหรือไง ไปเฉไฉยกเอามาตราเก้าสิบแปดเรื่องคุณสมบัติคนที่จะสมัครสสมาอ้าง นี่เป็นการตั้งรัฐมนตรีก็ต้องดูมาตราหนึ่งร้อยหกสิบวงเล็บสี่วงเล็บห้าวงเล็บเจ็ดด้วยเป็นหลัก วงเล็บสี่ มีความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์ วงเล็บห้า ไม่มีพฤติกรรมอันเป็นการฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานทางจริยธรรมอย่างร้ายแรง วงเล็บเจ็ด ไม่เป็นผู้ต้องคำพิพากษาให้จำคุกแม้คดีนั้นจะยังไม่ถึงที่สุดหรือมีการรอการลงโทษเว้นแต่ในความผิดอันได้กระทำโดยประมาทความผิดลหุโทษหรือความผิดฐานหมิ่นประมาท การเอาถุงขนมเงินสดสองล้านไปให้เจ้าหน้าที่หวังติดสินบนศาลแค่นี้ยังไม่ต้องพูดถึงเรื่องติดคุก เอาความเป็นคนตอบก่อนสิว่าแบบนี้มีความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์ไหม เป็นการฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานทางจริยธรรมที่ร้ายแรงใช่หรือไม่ แล้วเอาคนอย่างนี้นะเข้าไปเป็นรัฐมนตรีทำหน้าที่เป็นมือกฎหมายให้รัฐบาล ลางชิบหายมันฉายแววมาก่อนรัฐบาลเกิดแล้วนะแบบนี้ ไม่แปลกเลยที่เขาจะตั้งฉายารัฐบาลเศรษฐาว่า รัฐบาลถุงขนมหนึ่ง ยิ่งมองตัวคนที่เอามาเป็นรัฐมนตรีบางคนชัดเลยเก้าอี้สมนาคุณในการเกณฑ์คนขนคนมาปฏิบัติการแดงทั้งแผ่นดินบ้าง ผสมส้มบวกแดงเป็นรุ่นใหม่จราจนเมืองในปฏิบัติการล่มชาติล้มสถาบันบ้าง เป็นคนคุมบัญชีและเป็นหัวจ่ายกระจายเงินตามนายสั่งบ้าง เศรษฐารู้ไม่รู้ก็ต้องรู้ถ้าโง่แค่ปลูกบ้านขายไม่รวยขนาดนี้ได้หรอก แต่ทำไงได้อยากเป็นนายกก็ต้องยอม แต่มันไม่รอดแน่ใครก็ไม่ต้องป่าวร้องแหกปากประโคมเรื่องทหารยึดอำนาจ เพราะขืนปล่อยไปแบบนี้รัฐบาลเศรษฐาติดโรคถุงขนมโป่งพองตายหมดทั้งคณะเอง ย้อนกลับไป สิบเจ็ดถึงสิบแปด ปีก่อน ก็ตกราวๆปี สองพั ห้าร้อยสี่สิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ก็ให้รัฐบาลเศรษฐาอยู่ไปสักปีครึ่งปีราวๆ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แล้วคอยดูตอนนั้น เหตุการณ์คล้ายๆปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า จะย้อนกลับมาให้เห็นอีกหรือไม่ นี่ผมไม่ได้หวังร้ายกับเศรษฐานะ หวังดีและเอาใจช่วยด้วยซ้ำ แต่ดูเพื่อไทยคัดคนบางคนเป็นรัฐมนตรีแล้ว ปฏิเสธไม่ได้ว่าทักษิณกั้นม่านสั่งการโดยตรง ครม.เศรษฐาสมมุติอยู่สองปี กาหัวได้เลยหกเดือนปรับครม.เพื่อเวียนเทียนเก้าอี้รัฐมนตรีกันครั้ง ฉะนั้นสองปีจะปรับครม.อย่างน้อยสี่ครั้ง มาดูนักโทษเทวดากันบ้าง ว่าออกจากก้อนเมฆหรือยัง ยังหรอก แต่เรื่องขอพระราชทานอภัยโทษ ท่านรองนายกวิษณุเครืองาม โยนหินปูทางแล้ว นักข่าวถาม เรื่องขอพระราชทานอภัยโทษเขายื่นมาหรือยัง รองวิษณุตอบว่า เห็นว่าถ้ายื่นแล้วกระทรวงยุติธรรมก็ต้องตรวจสอบอะไรหลายๆอย่าง โดยเฉพาะหลักฐานทางการแพทย์ ซึ่งตอนนี้เอกสารที่มีอยู่หนาเป็นปึกเลย และเป็นภาษาอังกฤษทั้งนั้น ก็ต้องไปเดือดร้อนที่ต้องแปลกันอีก ดังนั้นต้องให้เวลาเขาหน่อย ชัดเป๊ะ ทักษิณเพียงได้ชื่อว่านักโทษ แต่พูดกันตามตรง ทักษิณยังไม่ได้ติดคุกเป็นการรับโทษคุกสามปีจริงๆ ตามคำตัดสินศาลเลย มาพักเหนื่อยในกำแพงคุกไม่กี่ชั่วโมง ราชทัณฑ์ยุคถุงขนมโป่งพอง เสกฮอวิเศษ อัญเชิญไปพำนักณรอยัลสวีทจนบัดป่านนี้ ถ้าแบบนี้ต่อไปใครมีคดีขึ้นศาล เตรียมสองทางพร้อมกันไปเลย ทางแรก เตรียมทนายว่าความในศาล ทางที่สอง เตรียมคนร่างขอพระราชทานอภัยโทษ ถ้าศาลตัดสินจำคุกปั๊บ ก็ยื่นขอพระราชทานอภัยโทษปุ๊บ ควบคู่กันไป เห็นพระเจ้าแผ่นดินเป็นอะไรกันฮึ โอ้ ไอ้พูดนะพูดได้ ทุกคนเมื่อเข้าคุก มีสิทธิ์ขอพระราชทานอภัยโทษได้ทุกคน ทุกเวลานั่นนะ กฎหมายต้องใช้ควบคู่กับความสำนึก อย่าทำ อย่าชี้ช่อง ประหนึ่งพระมหากษัตริย์ทรงเป็นตรายาง ในทางลบล้างโทษคนดีที่พลั้งพลาดและทั้งคนโฉดโดยสันดานแถมตั้งใจ เอาละ ดึกแล้ว เดี๋ยวไทยโพสต์ตกรถเพราะผมอีก นายกเศรษฐา ผมไม่ได้รัก พอๆกับผมก็ไม่ได้เกลียด ตัวท่านเองนั่นแหละ สักวัน ท่านจะต้องเกลียดตัวเอง ถ้าไม่แข็ง คนปลายซอย ศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆของคุณเปลวสีเงิน มานำเสนอทุกวัน สวัสดีครับ Angel เซเว่น เอท ไนน์ Realty บริษัทของคนไทยที่ประกอบการธุรกิจด้านบริการ ซื้อขายบ้าน ธุรกิจร้านค้า และทำโลนของอสังหาริมทรัพย์ในสหรัฐอเมริกา ดำเนินงานโดยคุณแอปเปิลแพมลี คนไทยชาวพะเยา ซึ่งไปประสบความสำเร็จในอเมริกา ประสงค์จะให้เราบริการหรือช่วยเหลือในการจะซื้อบ้าน ซื้ออสังหาริมทรัพย์ เราเป็นคนไทยที่ไม่ลืมแผ่นดินเกิด และยินดีจะช่วยเหลือดูแล หรือให้คำปรึกษากับทุกคนในทุกๆเรื่องที่ท่านต้องการอยากจะให้เราทำให้ในสหรัฐอเมริกา สนใจติดต่อโดยตรงที่คุณแอปเปิลแพมลี ตามหมายเลขโทรศัพท์ อีเมลข้างบนนี้ เรายินดีดูแลทุกท่านเสมือนเป็นครอบครัวของเรา Angel เซเว่น เอท ไนน์ Realty.